ถ้าคุณกำลังหัวร้อนอยู่แล้วก็มาดับร้อนกับเจ๊น้ำกันดีกว่า เจ๊น้ำการค้าเติมเพชรฟ้าราคาพิเศษ เปิดให้บริการมาแล้วมากกว่า 5 ปี เติมถูกเติมไว เติมปลอดภัยต้องเจ๊น้ำ สนใจแล้วก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมตอง thorpido นะครับ คลิปนี้ก็มารีวิวพ่อค้ากันบ้างนะครับ ก็หลังจากที่คลาส3เข้ามาแล้วเนี่ย หลายๆคนเนี่ยจะคิดว่าพ่อค้าเนี่ย อาจจะ ไม่ได้เก่งอะไรมากมาย แต่ว่าจริงๆแล้วพวกคุณคิดผิดนะครับ พวกคุณคิดผิดอย่างมากเลยนะครับ พ่อค้าเนี่ยโหดมากนะครับ และโหดขึ้นเยอะมากนะครับ วันนี้ก็ ไปเจอพ่อค้าโหดๆมาท่านหนึ่งนะครับ เขาก็มีการ test DPS นะครับ หลังจากที่เปลี่ยนเป็นคลาส3นะครับ ก็อาจจะเป็นไกด์ได้นิดหน่อยนะครับ ว่าเขาใส่อะไรบ้าง แต่ว่าเขาค่อนข้างจะโหดเลยนะครับ เป็นระดับสุลต่านนะครับ top เซิร์ฟแน่นอนนะครับ ก็อาจจะดูเป็นแนวทางคร่าวๆได้นะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่งบน้อยๆ ก็อาจจะต้องเอาไป adapt นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าของที่เขาใส่เนี่ยมันค่อนข้างเป็นระดับ high-end นิดหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปปรับใช้กันดูนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็อันนี้จาก ช่องคายานะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ต้นทางไว้ให้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ไปดูกันได้นะครับ ก็เห็นไหมฮะ ของก็ เรียกว่าโหดเลยนะครับ แต่จริงๆ ประดับเนี่ยเขาน่าจะเล่นของทองเนาะแต่อันนี้ทำไมเขาใช้ของฟ้าก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อาจจะ เน้นตีบวกสูงๆแทนหรือเปล่านะครับ แล้วของทองมันจะแพงก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแหวนสเตนนะครับ โอ้แต่บวก12 นี่ถือว่า ใจถึงมากนะครับโอ้โหแล้วทาริสเจาะด้วยนะฮะนี่ยังอัปเกรดไม่สุดนะ เนี่ยถ้าอัปเกรดทาริสนะครับ ถึง 45 จริงๆ มันปลด awake ด้วยนะฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจ เฮ้ยมันแค่ 40ตัวทีมันแค่ 40 ครับ อันนี้เสร็จแล้วปลด awake ไปแล้วนะครับ โอ้แต่เลือด3ล้านนะครับท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โห อันนี้ก็ใส่เป็นเซตโอดินนะครับข้อดีโอดินคือมัน ไม่ต้องไปอัพขั้นเพื่อเจาะรูเพิ่มนะครับ มันโอดินเนี่ยมัน มี2รูมาให้เลยนะครับ ก็ประหยัดไปได้อีกนะครับ แล้วก็เวลามันสมมติโดนตีมันจะได้ buff เพิ่มด้วยนะครับ เพิ่ม damage เข้าไปอีกนะครับ เดี๋ยวมาดู ในส่วนของพวก ออฟแมวกับการ์ดกันบ้างดีกว่านะครับ ก็อันนี้เป็นโอ้โหนี่เขาอัพขั้น 2 มาแล้วด้วยนะฮะก็ เตรียมพร้อมที่จะใส่การ์ดนั่นเองนะครับ แล้วก็ ออฟแมวก็เป็นออฟพอเทล่านะครับ เป็นออฟที่เมืองพอเทล่านะครับ แล้วก็ในส่วนของการ์ดก็โอซิลิสนะครับ เพราะว่า พ่อค้าเนี่ยเขาจะเน้นคล้ายๆไซไนนกนะครับ ก็คือเน้น neutral นะครับ skill อะไรพวกนี้มันส่วนใหญ่เป็น neutral นะครับ แล้วก็อันนี้เขาใส่ม้าดำเพิ่มนะครับ เอา Final Haste นะครับลดไล่นะครับ เพราะว่า skill ค่า3เนี่ยคือเรารู้กันอยู่แล้วนะครับ มันต้องใช้ค่าลดไล่ที่เยอะมากนะครับ บาง skill เนี่ยโห cooldown 40 วินะครับโอ้โหแห้งเลยนะครับ ใช้เยอะมากนะฮะ อันนี้ก็โล่นะครับ อัพขั้นเช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นออฟเซนที่พอนเทล่าเช่นเดียวกันนะครับ13 ช่องนะครับ แล้วก็โอซิลิส1ช่อง แล้วก็ม้าดำนะครับ อันนี้ก็อัพขั้นเพื่อเจาะรูเรียบร้อยนะครับโอดินนะครับชุดอันนี้เนี่ยจะเป็นย่อนนะครับออฟสเตนชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นพาย่อนนะครับ แล้วก็มีใส่เอ้ยอันนี้แปลกว่าแองเจลิงนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขา drop มาหรืออย่างไรนะครับ แล้วก็เป็นสกายนะครับ เป็นบวกเลือด 20%นะครับ เป็นการ์ดมังกรม่วงนั่นเองนะครับโอ้นี่ขนาดยังไม่ใส่เลือด 2 ใบนะยังเลือด 3 ล้านเลยนะฮะ นี่แปลกมากใส่แองเจลิงนะครับ อันนี้เป็นออฟพอนเทล่านะครับ ในส่วนของผ้าคลุมนะครับ แล้วก็ใส่เป็นเฮ้ยทำไมใส่บาโฟเมตอะงงมากเลยนะครับ Final M Damage Race นะครับ เออเฮ้ยแปลกมากนะฮะการเวทนะครับ ก็อันนี้เป็นมาริโอเน็ตนะครับ ได้เลือด 20%ด้วยเอออันนี้ไม่เคยเห็นคนใส่เหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับก็โหเป็น Moonlight ด้วยนะครับแม่ของแพงเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นออฟยอนเช่นเดียวกันนะครับสำหรับรองเท้านะฮะอีกอันนึงก็ใส่เป็น dagger บวกเลือดนะครับอันนี้มาในส่วนของประดับกันบ้างนะครับ ก็อันนี้ออฟพอนเทรานะครับ แล้วก็อีกสล็อตหนึ่งก็ยังไม่ได้ใส่อะไรนะเขายังไม่ได้เจาะอะไรนะครับผมแล้วก็ใส่เป็น Mastering นะครับ ที่บวก P damage bonus 12%นะครับ อีกชิ้นหนึ่งก็อันนี้เป็น ออฟพอนเทล่าเช่นเดียวกันนะครับ Strength นะครับใส่ Osiris นะครับ Osiris Day บวก Pen 12%แล้วก็ตายเกิดนั่นเองนะฮะทาริสนะครับก็โอ้อันนี้แปลกนะครับออฟเป็นค่า haste 3แถวครับท่านผู้ชมนะครับก็อย่างที่ผมบอกคือมันใช้ลดไล่เยอะไงนะครับ แล้วก็ผมเข้าใจว่าเขาอาจจะไม่ต้องการที่จะใส่พวกทาริสลดไล่หรือโล่ลดไล่นะฮะเขาก็เลยเลือกที่จะมาออฟในส่วนของค่า haste เนี่ย3แถวแทน อันนี้เป็นออฟโมล็อกนะครับ ก็การใส่เป็นโอซิลิสนะครับ แล้วก็เป็นดูดเลือดนะครับ การ hammer อันนี้นะครับ ผมว่าอีก 2 ช่องที่เขาเหลือ ผมว่าเขาน่าจะใส่ดูดเลือดแหละนะ เป็นไปได้นะครับผมในส่วนของ headgear กันบ้างนะครับ ก็เป็น Mastering นะครับ เน้นค่า pen นะครับ แล้วก็เป็น alarm เห็น alarm แล้วก็อยากได้จริงๆนะครับฟาร์มเมื่อไหร่มันจะ drop เนี่ยฮะ จะได้มารีวิวให้เพื่อนๆ ชมกันว่า damage มันจะพุ่งขนาดไหนนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับใส่เป็น <coughs> หน้ากากดำน้ำนะครับ แล้วก็เป็น Peony เช่นเดียวกันนะครับ เอา P damage bonus นะครับ แล้วก็อันนี้ปากเลือดนะครับ ต่อไป ชิ้นต่อไปก็เป็นปากเลือดก็เป็น Peony เช่นเดียวกันนะครับบวก P damage bonus แล้วก็ alarm นะครับ1ใบนะฮะ อันนี้ก็เขาคลิกให้ดูในส่วนของค่า pen นะครับ ค่า pen เนี่ย ที่เป็นตัวเลขตรงๆนะครับ ก็คือรวมได้แล้วเป็น 100% นะครับโอ้โห นี่เยอะมากนะ ค่า haste ก็อันนี้โอ้โหลดไปถึง 19 วิเลยทีเดียวนะฮะนี่ที่เป็น cooldown นะครับ ปึ๊บแล้วก็อันนี้Final Haste ก็ ลดไปอีก 9 วิเช่นเดียวกันลดดูแล้วประมาณเกือบ30 วินะครับ ก็เยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ จะมีในส่วนของP damage bonus นี่โอ้โห Final เยอะมากเลยนะ 200% นะครับ โอ้นี่เยอะมากจริงนะครับ แล้วก็ pen อีก โอ้200นะครับ ก็อันนี้ หลักๆมันก็ได้มาจากทาริสนะครับ แล้วก็ P damage อันนี้ก็ได้มาจากโล่นั่นเองนะครับ โอ้อันนี้เดือดจริงๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรา ไปชม damage ดีกว่า ก็อันนี้เขา test กับ Orc Lord นะครับ neutral 75% อันนี้เขาก็จะ test กับ Orc Lord นะครับ แต่แปลกก็คือ จริงๆ ถ้าเขาใช้หมาน่าจะโหดกว่านี้นะ แต่ว่าทำไมเขาใช้ โยโย่ก็ไม่รู้นะครับ ใช้ลิงนะครับ โอ้อันนี้เงา เพิ่งเห็นว่าอาวุธเงาเขาเยอะนะครับ แต่อันนี้เขาไม่ได้โชว์ให้ดูนะครับอ่ะ เดี๋ยวมาดู DPS damage ของเขากันเลยดีกว่านะครับผม 55M นะครับ ไม่ธรรมดาเลยนะ แล้วได้ damage มันรัวมากเลยนะ เดี๋ยวพอ เขาวางไอ้ บ่อเงินนะฮะ ครบ3บ่อเมื่อไหร่นะโห damage มันจะปุ๊บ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 แบบว่ารัวมากเลยนะครับ แต่ว่าอุ้ยนี่ 65M ครับ มันจะมีช็อตที่แบบว่า ก้าวกระโดดมากๆนะครับ นี่ 56M นะฮะ skill ก็ เท่าที่เห็นก็คือเป็น Zenith Storm นะครับ แล้วก็มีไอ้ House Zenith นะครับ Meltdown นะครับ มีอะไรอีก Savage นะครับ Memonite นะครับ ก็ Zenith Pulse นะครับ Zenith Storm แล้วก็วนไปเนี่ยวนไปอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวลองดูว่า 1 นาทีนะครับ เขาจะทำ damage ได้ประมาณเท่าไหร่ ผมย้ำว่าแค่ 1 นาทีนะ 1 นาทีนี่ก็โอ้โห Orc Lord นี่ก็ หายไปครึ่งหลอดแล้วนะครับท่านผู้ชมนะฮะ50 วินะฮะโอ้ดูดเลือดแรงด้วยนะฮะ200,000 200,000 300,000 200,000 300,000นะครับโอ้โหดูดเลือดแรงมากนะครับ แต่1 นาทีแล้วฟึบ1 นาทีเนี่ยเกือบ 1,000M นะฮะแค่ 1 นาทีนะฮะโอ้โหนี่ ทำ damage ไป 90 ไม่ใช่ 90 911 ล้านนะท่านผู้ชมนะฮะ damage per second หรือ DPS เนี่ยอยู่ที่ 15 ล้านต่อ 1 วินะฮะ นี่นะครับพ่อค้านะครับ ใครบอก พ่อค้าไม่โหดนี่โอ้โหผมเถียงเลยนะครับ นี่โหดจริง ๆ นะครับผม แต่อย่าไปเทียบกับ อาชีพอื่นนะ อาชีพอื่นมันก็จะโหดกว่านี้แหละนะครับผมอย่างเช่นพวกไนคีหรืออะไรอย่างนี้นะฮะก็อันนั้นคือเขาเกิดมาเพื่อตีบอสนะครับผม นี่เดี๋ยวเขาจะมี แชร์ให้ดูด้วยว่า เขาอัพ skill ยังไงบ้างนะครับสำหรับคลาส3นะครับก็นี้เขา job เพิ่ง9นั่นเองนะฮะ ในส่วนของ คลาสแรก อันนี้คือคลาสแรกเนาะ เขาก็อัพแค่ Midas Touch อันนี้นะครับ แล้วก็ Memonize นะครับ แล้วก็อันนี้ Purchase อัพแค่ 1 เองนะฮะ แล้วก็มีอัพ Crazy อันนี้นะครับ DC ก็ไม่อัพนะครับ แล้วก็มาอัพ Weapon Research นะครับ แล้วก็มีOver Touch นะครับ Skin Tempering Hammer Form ไม่อัพ Card Risk ขี่รถเข็นอัพ1นะครับ แล้วก็ Weapon Perfection Adrenaline อัพ5นะครับ ปึ๊บ มีอะไรอีกนะครับUnfair Trick เต็ม Greed อัพแค่ 5 นะครับ อัพ Savage เต็มแน่นอนนะครับ Meltdown อัพ 9 พอนะครับ Swiftly อัพ 10 นะครับ แล้วก็มี Zeny นะครับ Utility นะครับ card Boost ไม่อัพ ก็มี House Zeny นี่อันนี้แน่นอนนะครับอัพ 9 นะครับ Zeny Storm เต็มนะครับ ปึ๊บแล้วก็มาคลาส3ละคลาส3ก็อัพขี่หุ่นเต็มนะครับ ขี่หุ่นเต็มนะครับ แล้วก็มีปลาขวาน 6 นะครับ แต่ไม่เห็นเขาใช้เหมือนกันนะเมื่อกี้นะ แล้วก็ Zeny Pulse 6 นะครับ แล้วก็มี Barrier นี่อัพเต็มนะครับ มีอะไรอีกไหมข้างล่าง แล้วก็มีอัพ Gain Full นะครับ อันนี้คือเป็นคล้ายๆเป็น passive ของ Zeny Pulse นะครับ ก็อันนี้ อัพเต็มนะครับ หมดแล้วนะครับ คร่าวๆก็ ประมาณนี้เลยนะครับผม อันนี้ก็คือ skill ที่เขาใช้นะครับ นี่ก็โชว์ให้ดูว่าเฮ้ยมี buff มีอะไรต่างๆโหแต่ skill เยอะเหมือนกันนะพ่อค้านะ โอ้นี่มันจะไม่พอเลยนะฮะ ช่องที่เป็น skill ที่เป็นช่องคีย์ลัดนี่ก็แทบจะไม่พอเลยนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ